สวัสดีครับคนรับกควายครับวันนี้อยู่กับฮ้อยขวัญคอควายอาดาเก่านะครับ เพิ่นมีตัวงามมาปีนพี่น้องกันนะครับ
เอาละติ
เอาแล้ว
เอาตีสวัสดีครับ
จากตัวห้อยมั้นี่
นี่สองตัวครับ
มีสองตัว
ครับ
<laughs> ตัวแม่ก่อนนะครับตัวแม่ก่อนเลย เอาแม่แรกดิห้อย
แม่แรกครับแม่แรก
แม่แรกก่อนนะครับ เอาลูกมาเลยนะครับ
แม่แรกเป็นเป็นสาวครับ
แม่สาว
ครับแม่สาว
นะครับ
ยี่สิบสองเดือน
ยี่สิบสองเดือน
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนม
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับ
สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบ ครับล้ำล้ำ
จากปีจาก
ล้ำดี
จากปีแล้วห้อยเนี่ย
ยี่สิบสองเดือน
ยี่สิบสองเดือน นะครับปีกว่า
อีกสองเดือนกะพอสองปีครับ
ครับผม
ฟันน้ำนมครับร้อย
ฟันน้ำนม
สูงอยู่ร้อยสี่สิบ
ฟันน้ำนมเนาะ
ครับ
นะครับ
ให้ลูกไหม
ฟันน้ำนมยังไม่ร่วง
ครับฟันน้ำนมยังไม่ร่วง
นะครับ
เพิ่งหน้าตาเพิ่นนี่ ตากระแต้ม แก้มกระจ้ำมือนี่
ตาเตรียมบักไง
ครับถุงเท่า กำไร ครบเคียง
ครบ
ครับนี่หน้าตาเพิ่น
ครบสูตรครบตามตำรา
ครับ
หน้าตาเขาเปิด
ครับ
สวย
สวยครับหน้าคม หน้าทั้งดังคม
โอ้นี่แหละครบเลยบาน
เนี่ย ตื่นกล้องเจ้า มาพี่ลูกอย่ามาพี่
เอาคอยกะที
เนี่ยครับ
ลีๆอย่างน้อย
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอ้แข้งขาใหญ่น้อยเนาะแข้งขาใหญ่นะครับควายสายอุทัย
นี่ครับ เป็นควายสายอุทัยครับ ลูกสาวแสนอุทัยดิเพิ่นว่า
ลูกสาวแสนอุทัย
แม่นครับ
นะครับ
เป็นลูกสาวของแสนอุทัยมันสิคือตัวตัวภูนะครับ ตัวภูที่เคยเปิดไปนะไหม
อืม ที่เคยเปิดไป
ครับหน้าตาสีคล้ายๆกัน
หน้าตาดีเนาะ
ครับหน้าตาดี
หน้าตาดีนะครับ
หน้าทั้งดังคม
ถ้าผู้สาวกับผู้สาวซาอย่างนี้เนาะ
ครับ
สาวซาในบ้านเนี่ยนะ
เนี่ย ตั้งแต่เพิ่นน้อยๆนี่ มีผู้มาให้ราคาไว้หลายบาทอยู่เลยครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ครับ
ครับผมตอนได้น้อยเนาะ
ครับตอนน้อยๆนี่ครับ
โอ้นี่พี่น้องครับ
ฟันน้ำนมยี่สิบสองเดือน
หางหึง สิบสองเดือนหางหึงดีเบิด
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบ ครับนั่นเพิ่นเบื้องหางเนี่ย
นะครับหางหึงดีเบิด
เงาหางดีท้ายดีครับตัวนี้
เอาผมใหญ่เพื่อนพี่เอาครับ
หัวหางงาม
โอ้กกหางไง
ครับกกหางไง
หัวหางสวย
ครับควายยังสิไปได้อีกเลยครับส้นสูงครับเนี่ยเบื้องล้ำเพิ่นล้ำเพิ่นเป็นควายคิงดี ล้ำดีเนี่ยครับเพิ่นสิตื่นกล้องจากไหนเด้อมื้อนี้
ครับผมครับ
ครับ
ว่ามันได้ลึงปันใดนะครับ
ว่าท่านได้ลึงกัน แต่ว่าเชื่องครับรับประกันเชื่อง เนี่ยครับ รับประกันหางดอกรับประกันขาทกขาถอน
พี่เทือขาเพื่อนพุ่น
ครับนี่
น้องครับขาบางไงได้ครับ
เบื้องขาครับกระดูกแข้งขากระดูกแง่ครับกระดูกแง่เล็บแง่ครับเนี่ย
แข้งขาเล็บน้อยเนาะเล็บสวยป่ะครับเล็บสวยเนาะ
ตีนแง่
เล็บเล็บสวยเนาะ
เล็บสวยครับตีนใหญ่กระดูกใหญ่ขาใหญ่ครับ เบิ้งสวดทรงเพิ่น นี่ครับ เพิ่นกะ
ตานะครับแข้งขาไปเด้อแข้งขาไปพี่น้องครับ
แมน ครับยืนให้สวยลูก เพิ่นสิอึดีบัดนี้คือเป็นกันจันนะ
ได้ขี่ดิ
ครับ นี่
ว่าได้ขี่ดิคือต้องยืดๆอ่ะจงให้เบิ่งเอา
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวจุงให้เบิ้งครับ ครับมันจะว่าจุงให้เบิ้งเนี่ย
เออ
เป็นยังไงแข้งขาทายาง ครับ นี่ นี่ครับ ยี่สิบสองเดือนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ ครับผม
ครับฟันน้ำนม
ครับผมเปิดไว้
ครับ เปิดไว้
ครับผม
แปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ด
ครับ
นะครับสำหรับแม่นี่นะครับมีอนาคตไก่
อนาคตไก่ครับสายพันธุ์
เขาเปิดแต่ว่าเขา
สายพันธุ์ดีเล่าก่อดีครับนี่
นะครับ เขาเปิดสวยนะครับเขานี่เป็นม้าดีนะ
เนี่ย เขาสวยครับนี่ตกขั้นซ้อนแล้ว
พี่นะครับ
ครับ นี่ เขาใหญ่ๆเลยครับเขาใหญ่ๆบ่มีเหลี่ยม ครับบ่ได้แต่งเลยครับคือเป็นเขาธรรมชาติเขาเพิ่นใหญ่กระบาลเพิ่นสิเปิดนี่
ครับผมตาเตรียมบักไงเลยครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดๆเลย
ตลาดโอ้ยเห็นตรงครับพี่ โอ้ ต้นโตยาวดี
ครับ
นะครับ ถือว่าโอ้ครบครบตัวนี้ครับ
ตัวเงาตัวดีเลยล่ะ
ถึกตาเลยถึกตาที่ตัวนี้นะครับสวยเลยแหละ
ครับเนี่ย ยืนได้สวยลูกนั่นครับนั่น
เอานี่
เนี่ยครับถ้านี่เห็นจะชัดเนาะ
ครับผมนี่แหละลายมุมนี้เห็นชัดๆแปดหมื่นเจ็ด
ครับ แปดหมื่นเจ็ดสูงหนึ่งร้อยสี่สิบ
สำหรับ ลูกแสนอุทัยเนาะ
ลูกแสนอุทัยครับ
โอเคครับผมเบิ้ง
ยี่สิบสองเดือนฟันน้ำนม ครับสนใจกะโทรมาสอบถาม
เบิ้ง เบิ้งตัวไม่น้อยบัดนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
ต่อบ่ได้ยาซื้อ
มาเบิ้งตัวจริงก็ได้คันพี่น้องบ่คักใจเนาะ
ครับ หรือว่าใกล้ๆกับมาเบิ้งตัวจริงก้อนก็ได้
ครับคันบ่คักใจมาเบิ้งตัวจริงนะครับพี่น้องครับ
ครับมาจับมาบ่ายเบิ้งก้อนครับเนี่ยแต่ว่ากระดูกแง่แท้ครับ
ครับ โอ้ในกล่องในกล่องซ้ำนี่นะครับตัวจริงใช่กว่านี้นะครับเด้อกล่องอาจจะเป็นบนนี้นะครับ
เป็น ครับ ควายสาวอยู่ ความใหญ่ว่าในสุดครับ
ครับผม
ครับร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่หกสี่เจ็ดครับน่าสิแตะได้
เพราะว่าตอนนี้เป็นฟันน้ำนมท่านหลวงนะครับเด้อ
ครับ
นะครับฟันน้ำนมเต็มปากอยู่
ครับ
นะครับ เอาตัวต่อไปหน่อยเนาะ
เอา ตัวต่อไปครับ
ครับผม ครับผมตัวที่สองหน่อยเนาะ
ตัวที่สองครับ เนี่ย
ตัวที่สองหนุ่มรอ
พอพันพอพัน
พอพัน
ครับ
คุ้มฝูงต่อไปนะครับ นี่เด้ออนาคตนะครับ
อีกจักปีกว่าพุ่นละ <laughs> ทั้งที่เป็นพอพันได้ครับตัวนี้น้อยอยู่
เอาไปจับสัตว์เนาะ
ครับไปไปจับสัตว์แล้วก็เลี้ยงไว้ตะเฮ็ดพันธุ์นั่นแหละครับ
สำหรับ นะครับผู้ใดที่ว่า
เพราะว่าสายเลือดเพิ่นดี
อืม
ครับ
เอา
นี่อ่ะ เบิ้ง
บอกเลี้ยงผมสูงมันก่อนมองหอยเรื่องใด
ส้นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ
สูงร้อยยี่สิบแปด
ครับ
อายุ
เก้าเดือน
อายุเก้าเดือน
เก้าเดือนครับ
อายุเก้าเดือนนะครับสูงร้อยยี่สิบแปด
ครับเป็นลูกของโชกุน
นะครับ ลูกของโชกุน
โชกุนครับ เบิ้งคอเพิ่นครับเบิ้งเบิ้งหนังคอครับเบิ้งคอเพิ่นเด้อ เนี่ยคอยานๆครับหนังยานๆนี่เนี่ยเนี่ย ครับ
อืมครับผม
หนังคอยานๆครับ
ว่ายันอยู่
ยังไงครับคอขา
นะครับ
สูงสูงเลยครับคอขาสูงสูงเลย
เบิ้งคงเบิ้งแขเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่น
เนี่ยครับ ยืน ขายาว เนี่ยครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเนาะ
ครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น ผิวพรรณเพิ่นจะเป็นผิวนี่แล้วครับเพราะว่าเพิ่นควายเพิ่นไม่ได้ถึกแดด
อืม
ครับเพิ่นไม่ได้ถึกแดดเพิ่นจะเป็นสีนี้จังนั้นเพิ่นก็สิเปลี่ยนสีครับ
มันเป็นสี
แม่นครับเพราะว่าเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงอยู่ในฟาร์ม
ไว้ในไว้ในเลี้ยงในฟาร์มเนาะ
ครับ
เพราะว่าบนบ่ได้ถึงแดดนี่ครับไว้บ่ได้
ครับของแท้
นะครับ
รับประกัน
นะครับพี่น้องครับ
เจ้าโชกุนครับลูกพ่อเพิ่น
เจ้าโชกุนเนาะ
ครับ
ลูกสายเพิ่น
แม่นครับ เพิ่นซื้อนินจาเด้
เนี่ย
ครับเพิ่นซื้อนินจา
ตั้งซื้อให้เราจี
ครับ เจ้านินจา
ซื้อดิน ซื้อดินจ่าเลยตีมือนี่
ครับ ซื้อนินจา
ครับผมโอ้น่าเอาหัวหน้ามันตากันหน่อยไป
เบื้องหน้าครับเนี่ยหน้าเขาล้อๆเลยครับนี่กระบาลเปิดเขากลางครับนี่
เข้ากลางแล้วนะครับเข้ากลางออกนะครับ
ครับเขากลาง แม่นครับกระบาลใหญ่ๆตาแต้มแก้มจ้ำครับ เล็บเล็บใหญ่ ตีนเพิ่นนี่ใหญ่ครับนี่
เล็บตรงเล็บตีนนะครับ
แม่นครับเบื้องหาง หางใหญ่เลยครับนี่
หกหาง
ถือว่ากกหางใหญ่นี่ครับ
หกหาง
ผมว่าน่าจะใหญ่
หกหางไง
ตัวนี้ครับกกหางใหญ่
เอเลียด
ครับปีเอเลียดแล้วก็ตัวยาว มันสิว่าย่องเนาะ
ลำตัวนะครับเอาพี่น้องเบิ่งเอา
เบาหลายมันสิว่าย่อง
เบิ่งเอานี่แหละพี่น้องครับ
ครับเบิ้งเอานี่ เนี่ยครับ
อยู่ที่เขามักเด้อนะครับอยู่ที่เขามักนะครับ
แม่น ครับเอา เนี่ยเบิ้งเบิ้งคอครับเบิ้งหนังคอเพิ่นครับ ยันยานครับคือควายกำลังสิสร้างครับตอนนี้
คอยัง กำลังสิเริ่มเนาะ
เอาน้ำเลี้ยงไปใส่เพิ่นครับ ว่า
แล้วก็
สายพันธุ์นี่หรือว่าสายพันธุ์พันธุกรรมเพิ่น
ครับ
เพิ่นได้แล้ว
มาแล้ว
เอาน้ำเลี้ยงมาใส่เพิ่นครับ
พวกอัดหัวอาหารเด้อ
กะ
เด้อยังไง
กินเป็นแล้วเลยครับ
กินหัวอาหารไปแล้ว
ฮัดให้กินแล้ว
กินหัวอาหารกินทำเนาะไปเลยเนาะ
กินหัวหารกินห้ำไปแล้ว
เอาไปเล่งเอานะครับ
ครับมันนี้เฮากะสิบำรุงแบบใด เฮากลับไปใส่เอาครับ เนี่ย จุงให้เบิ้งครับ เชื่องเด้อครับหู้นี่ ขนาดหัวแต่ หัวแต่สนสะพายเลยครับนี่
โอ้หัวตัวสนสะพาย
ครับหู้หู้ยังหู้เลยครับนี่
นะครับหัวตัวออกจากแม่หัวตัวแยกมาติ
แม่นครับ
หัวตัวแยกจากแม่มาเนอะพี่น้องครับนี่ครับ พี่น้องไว้เบิ้งนะครับ มากะโทรมาสอบถามเอาราคาพี่หอยไปนี่
ราคา
ครับผม
เปิดไว้ สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้า
ครับ
นะครับสี่หมื่นห้า
เนี่ย
ครับสี่หมื่นห้าเจ้าโชกุนเพิ่นนะครับ
เจ้าโชกุน ครับอายุเก้าเดือน
นี่ครับ ลูกโชกุน
ครับ
ซื้อนินจ๋า
นินจา
นะครับ
พ่อเพิ่นชื่อโชกุน
เออเอา
ครับลูกเพิ่นนี่
นินจาฮาโตรีรถบัน
เจ้านินจา นี่ครับนินจาเด้อ
นะครับ
ซื้อเพิ่นแล้วคันโทรมาก็ว่านินจาขายไปนี่นะครับ
นะครับ เออ ถามหารถ
แน่นครับ นินจาจักบาทห้อยนี่นะครับสมมุติครับอันนี้สมมุติเด้อ
เออ <laughs> นะครับน้องครับซื้อนินจาเด้อน้องคนนี้ครับ
แน่นครับ
เอา
เอานี่ สำหรับคลิปที่แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่เพิ่น
ครับผม ครับผม
ไปเพชรบูรณ์ครับ ตัวที่แล้วเด้อ
ไปไกล
ครับเหลือแม่ลูกนี่ <laughs> เพิ่นมาจำไว้สิรุดดีก็วุ่งวัดนี่
ลองเบิ่ง
ครับ
<laughs>
<laughs> แม่ลูกครับรุดเช่นนึงแล้วนี่สิรุดอีกบ่ครับจำไว้ เอากระถาเบิ้งครับเพิ่นอาจสิพร้อมหรือสิท่านได้พร้อมเนาะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับ อ่าคันว่าพร้อมก็จังว่ากัน
ครับ
นะครับคันว่าพร้อมจังว่ากันว่าเป็นอย่างนะครับพี่น้องครับ
ครับจังว่ากันไม่ก็ได้ เอา
สมีน้อยเนาะ
กะ ซ้ำนี่ครับกับฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามครับบางคนเพิ่นโทรมาได้เด้เพิ่นว่าอยากได้ควายผูมีควายผูเพราะจะเป็นพอพันธุ์บ่ห้อยอย่างสินะโทรหลายครับโทรหลายอีหลี
ครับผม ครับผม
กับพยายามหาให้เด้อ
นะครับ
แต่ว่าก็หายากครับ แบบว่ามีใบมีหลอด
กูจะได้
มีสายพันธุ์ฮู้ที่ไปที่มานี่สินะ
กูจะได้มาเนาะบางเทียก็ได้เนาะ
ครับ แม่นครับ
โดนโดนเทียได้มาก็ช่วยลงนะครับ
แม่นครับกะบางเที่ยก็เลย
ก็ฝากพี่น้องเบิ้งในเนาะติดตามเนี่ย
บางเที่ยก็ได้มากะ มีผู้มาปิดไปเลยจังซี่นะครับมันเลยบ่ค่อยได้ลง
บางเทียก็บ่ได้ลง
ส่วนมากเพิ่นนี่โทรมาสั่งสั่งเราเพิ่นก็มาเบิ่งหน้าคอเพิ่นก็ปิดเลยบ่ค่อยได้ลงคลิปไปเบิ่ง ครับส่วนหน่อยอันนี้มันโทมจังหวะ
จังหวะลงพอดีจังหวะได้เปิดให้เบิ้งนะครับ
ครับก็ ครับก็ฝากติดตามคือเก่าล่ะ Facebook นายขอไข่
ครับผม
ครับสิอัปเดตตลอด
ครับไปเบิ้งใน Facebook ก็ได้
ครับ
นะครับ
นายขอไข่เด้อครับ Facebook
ครับ Facebook คันยุทธ
เบอร์โทรศัพท์กะ เบอร์นี่ล่ะไลน์ไลน์กับเบอร์ที่ขึ้นให้นี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ไลน์มาก็ได้
ไลน์มาเบิ่งวิดีโอคอลก็ได้
นะครับ ครับผมไลน์มาเบิ้งก็ได้นะครับเพื่อมีตัวอื่นให้ให้เลือกนะครับเนาะ
ครับ คันอยู่ไกล ครับเพราะว่าเขารับประกันส้นสูงให้รับประกัน ตำนี้ให้อยู่แล้วครับบ่ต้องห่วงครับบ่ต้องย่านว่า
ครับผม
เป็นหางดอกขาทกขาถอนเอาคืนมาหลังสิครับบ่ต้องห่วงครับผมไปเอาถึงที่ครับ
ครับใครมีปัญหา
ครับสำหรับ
ดูแลให้นะครับเต็มที่นะครับ
ผู้ใดที่เคยผมเคยไปเอาแล้วกะเพิ่นก็สิประทับใจ ครับโอ้ยห้อย คอยวานเจ้าสิบ่มาว่านะบ่ทิมกันเด้อครับ
ตามเบิ้งให้เก่าๆนะครับตามเบิ้งตามแก้ให้เก่านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากสมิน้อยเนาะ
ครับ ครับ ครับฝากซ้ำนี่ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ